สวัสดีครับ คลิปนี้จะให้ดู ผึ้งครับ เหลือแต่หางเป่าครับ หนีไปแล้วครับ แมงสารพัดแมงนะดู โอ้มันมาจากไหน มันตัวอย่างครับนี่ ตัวบางๆเนี่ยเหมือนเห็บเหมือนอย่างนี้ หมดสารพัดครับ แต่ที่แน่ๆก็คือหนอนผีเสื้อลงครับ ต้องเผา นี่ครับสังเกตเนาะเป็นใยๆนี่แม่นหมดเลย เพราะว่า ฟังเสียงบ่มีผึ้งสักตัวเลย ดูตรงในครับ เดี๋ยวผมคงต้อง ทำใหม่ครับ น่าจะทิ้งรังไปเมินแล้วครับ เป็นอาทิตย์ละ ไม่ได้มาดูครับ อืม โอ้เซ็งเลย นี่ หางมัน มันจะกินพวกไข่มันผึ้งนี่แหละ นี่เอาตอมันเนาะ ต้องเผาครับ เผาทำลาย นี่ก็เป็นสาเหตุหนึ่ง สาเหตุหลักๆเลยครับหน้าฝนที่เจอกันตลอด ผึ้งกำลังเข้าอยู่ปีนี้ครับ เสียดายเลย เออ กำลังสร้างหาง ได้น้อยเดียวอยู่ น่าจะหนีไปอยู่ที่อื่นแล้วครับ ฝนมัน ไม่ค่อยดีครับแปลงตอนแรก นี่ต้องแปลงให้ใหม่ แปลงทางเข้าออกให้ใหม่ครับ เพราะว่าทางเข้าทางออกนี่สำคัญขนาดเลย โอ้โหไปอยู่ไหนนี่ครับเดี๋ยวนี้ หนีจากนี่ไป ช่วงนี้มันก็ ผึ้งส่วนใหญ่ก็สงบเสงี่ยมครับ ไม่ค่อยออกกัน นี่ก็ใยแมงมุมใยกระปุ้ง มันจะหนีไปที่อื่นแล้วครับ ผึ้งโกนนี่เป็นผึ้งที่เข้ามาอยู่โกนแรกครับ ตอนที่ทำการล่อผึ้งนะ เสียดายอยู่ครับแต่ว่า มันเป็น ธรรมชาติเนาะ ก็จะมีศัตรูรบกวนครับนี่หางกรอบหมดแล้ว ทิ้งหางไปเมินแล้วครับ เดี๋ยวหางที่เหลือนี่ก็จะโอ้โห เอาไว้เผาครับ สภาพ มันกินเกสรกินอย่างหมดเลยนะ แมงนี่ ก็จะเอาไว้เผา ห่มกล่องห่มโกนมัน เสียดายเสียดาย ไม่ต้องแปลงตั้งเข้าตั้งออกกันใหม่ครับ ผมก็หันคลิปของคนญี่ปุ่นนะ นี่อันตัวขาวๆอยู่ในนี่ มันจะแงะออกมานี่ นี่ ตอนนี้ละลายกาดนักแล นี่ครับ นอนผีเสื้อ กลางคืน ผมก็ไม่ได้เอา น้ำผึ้งเก่าเข้าหล่อนะ เพราะน้ำผึ้งเก่าเข้าหล่อก็ ใช้ได้ดีส่วนหนึ่งครับ เพราะว่า ผีเสื้อมันจะเข้าไปในขวดหล่อ ผมเคยหล่อแล้ว เจ๋งเลย แต่ก็เป็นอย่างครับ เดี๋ยวก็ หล่อไหม ทางกรอบหมดแล้วเนี่ย นี่ก็ใช้ไฟล้นครับ ตอนนี้ก็เหลืออยู่สองหาง ที่อยู่สวนครับ มีอยู่บ้านน่ะโกนหนึ่ง เดี๋ยวผมจะให้พอโกนที่บ้านครับว่า สไตล์โกนของญี่ปุ่นเนาะ สไตล์โกนผึ้งญี่ปุ่น มันจะแปลงตางเข้าออกอยู่ทั้งหลุมครับ เดี๋ยวผมจะให้ดู ความแตกต่าง การบินเข้าบินออก แล้วก็ผึ้งสามารถทำความสะอาดพวก เศษ ที่มันอยู่ตั้งลุ่มเนี่ยครับนี่ มันจะเป็นแหล่ง แหล่งเพาะแหล่งล่อ ของ หนอนผีเสื้อครับ คือมาเข้ามาในโกนผึ้ง สารพัดแมงเนาะ เข้ามากวนมัน มันเลยอยู่บ่ได้ครับ ต้องพัฒนาใหม่ครับแบบนี้บ่ผ่าน แต่ว่ามีผึ้งที่อยู่โกนแบบนี้อยู่หนึ่งโกนครับ เดี๋ยวพาไปดู โกนผึ้งแบบ ทางเข้าออกแบบญี่ปุ่นครับ สไตล์ญี่ปุ่น มันจะเป็นทรงตั้งนะของญี่ปุ่นนะ โอ้โหมันอยู่นี่ก็ มันอยู่ครับ นี่ ทางเข้าออกจะอยู่ตรงลุ่มครับแล้วผึ้งจะทำความสะอาดรังตลอด นี่ ผึ้งงานก็จะคอยทำความสะอาดตลอดครับ บางทีมันมีสิ่งสกปรก อยู่ตรงลุ่มเนาะผึ้งก็จะคอยเก็บออก เป็นลำโพงเก่าครับ ขาตั้งเป็น พี วี ซี เทปูนยัดตรงในครับ แต่ว่า โกนนี่มัน บ่มีผึ้งอยู่มาก่อนก็เลยยังบ่เข้าแต่โกนนี่อ่ะ มันเป็นโกนที่เป็นลำโพงเก่าที่ผึ้งเคยอยู่มาละ ผมก็เลยเอามาซ่อมครับตอนแรกมันโดนน้ำ เปียกหมดละ ก็มาฝังไม้ใหม่ยิงน็อตใหม่ยิงสกรูเข้าใหม่ ประมาณเดือนหนึ่งครับผึ้งเข้ามาอยู่ เขาจะป้องกันรังตลอดครับ ดูครับ ก็จะมีกิจกรรมตลอด กิจกรรมทำความสะอาด ป้องกันศัตรูทำอย่างก็คือต่อจะเข้าบ่ได้ครับผมทำ ปากทางเข้าแคบๆต่อบ่มีทางเข้าได้ เรื่องมดผมก็ใช้น้ำมันครับ แต่ว่ามันเหมือนใส่เตือหนึ่งผมเอาสำลี สำลีเทยัดไปก่อนแล้วก็เอาน้ำมันราดข้างบนมันจะสำลีมันจะซับน้ำมันได้เหมือนครับ เห็นยางฝนมันก็มาหัวไปอยู่ละเพราะว่า ผมทำหลังคาไว้ อันนี้ก็เป็นแนวทางครับ ลำโพงเก่าครับนี่ แล้วก็ตางเข้าออกอยู่ตั้งลุ่มเดี๋ยวก็จะทำจะอีกครับ ให้ตางเข้าออกมันจะต้องลุ่มนี่จะดีกว่า จริงๆผึ้งเนี่ยเป็นสัตว์เป็นแมลงที่รักษาความสะอาดดี ในส่วนก็ งุกหน่อยครับ ต้นไม้ก็ใหญ่ขึ้นมาตัว นี่ก็ ถนนครับเริ่มก่อสร้างกันแล้วนะครับ ไอ้ผ่านไปผ่านมาใจเส้นหนึ่งหนึ่งแปดเชียงรายเชียงใหม่ก็ระมัดระวังด้วยครับ ก่อสร้างกันช่วงปากทางไม่สวยเข้ามาถึงไม่สวยนี่ นี่ก็เหลือละไว้เป็นอาหารผึ้งครับไม่ได้ตัด แมคโครก็เคลียร์ลิงหมดแล้วครับ สองข้างต่าง บางจุดก็มีการฝัง เสาเข็มละ รถจะหนักครับช่วงหน้าหนาว ต้องระมัดระวังด้วยครับใช้รถใช้ถนน คลิปนี้ก็สวัสดีครับ